เพราะเขาคือธนาธรเวอร์ชันสองและเขาจะทำให้สมุทรสงครามทั้งทันสมัยแล้วก็มีเสน่ห์มีทั้งเทคโนโลยี แล้วก็มีทั้งไอ้มีเสน่ห์ที่ดีที่จะเอามาใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ดีสาธารณสุขก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีเป็นวิศวกรหญิงที่จะมาผลักประสิทธิภาพสมุทรสงครามให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยสมุทรสงคราม สมุทรสงครามยามเย็นนี่มันสวยงามดีเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณพรรคประชาชน สมุทรสงครามแล้วก็คุณเก่งนันทิยาหมายเลขสอง ที่ชวนให้ผมมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ในที่สุดก็ได้หนีฝุ่นกับเขาสักทีหนึ่งมาจังหวัดที่มันฝุ่นน้อยแบบนี้ได้หายใจคล่องๆกับเขาเสียทีหนึ่งครับพี่น้องครับ สมุทรสงครามครับความผูกพันของผมกับจังหวัดนี้ มีมากมายเหลือเกินครับผมให้ แบบเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนเลยว่าสมุทรสงครามนี่ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมเคยคิดว่าอยากจะมาเกษียณที่นี่นะครับพี่น้องครับ รักขนาดนั้นเลยแหละสมุทรสงครามเนี่ย ผมนี่มาบ่อยท่านไปดูในโซเชียลผมได้ วัดมาแล้วจากบ้านผมที่กรุงเทพมหานครมาถึงที่นี่ไม่ถึงร้อยโล จะต่อไปถึงชายทะเลไปถึงหัวหินก็ไม่ถึงร้อยกิโลเป็นจังหวัดที่น่ารักคนใจดีของกินเยอะ ผมนี่ มีโพยลับของตัวเองเลยก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้องไปกินที่ไหนข้าวต้มต้องไปกินที่ไหนปลาทูทอดต้องไปกินที่ไหนมาวัดต้องไปที่ไหนผมมีโพยลับหมดเลยที่นี่อันนี้ความผูกพันในมิติที่หนึ่งแต่ของพี่เขาเบอร์สองเพราะฉะนั้นมันต้องมีสองมิติ อีกมิติหนึ่งคือในมิติของหน้าที่การงานตอนที่ผมเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลจำได้กล้าอานุภาพพามาหาเสียงรถแห่อยู่ตรงนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ขนมไข่ครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นไปมาทุกจังหวัดเขาให้ขนมไข่หมดเลยเริ่มต้นที่จังหวัดนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับตบมือตัวเองหน่อยแล้ว แล้วพอตอนนั้นผมมาครั้งแรกก็มาขอคะแนนจากพี่น้องชาวสมุทรสงครามบอกจังหวัดนี้ยังไม่เคยมีสสตอนอนาคตใหม่ขอความไว้วางใจขอคะแนนให้คุณกล้าอานุภาพได้หรือไม่พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามไม่ทำให้ผิดหวังจัดเต็มได้สสเขตมาหนึ่งคนคะแนนบัญชีรายชื่อเกือบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องครับ วันนี้เขาเบอร์สองเลยกลับมาที่เบอร์มาอีกทีเนี่ยขอเป็นครั้งที่สองว่าฝ่ายนิติบัญญัติสสเนี่ยได้มาแล้วโอ้โหเนาะเอางี้เลยเหรอ โอเคให้ให้หนูคนเดียวนะ เลยกลับมาครั้งที่สองมาบอกว่านิติบัญญัติได้แล้วการเมืองระดับชาติได้แล้วขอการเมืองท้องถิ่นเป็นฝ่ายบริหารกับเขาบ้าง ก็เดี๋ยวอ๋อ เขาเรียกว่ามาถูกจังหวะ แล้วเขาเบอร์สองผมก็เลยให้สองครั้งพอแล้วนะพอสองครั้งเดี๋ยวจะได้พูดให้เสร็จทีเดียวนี่ฝ่ายบริหารได้หมายเลขสองอีกก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอยู่ถ้าสามารถบริหารจัดการกันได้ว่าคนนี้นี่เป็นคนที่กำหนดกฎหมายคอยตรวจสอบรัฐบาลเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนสสไม่มีงบประมาณ ตัวจริงอยู่ที่นี่งบประมาณปีละสองร้อยห้าสิบล้านสี่ปีก็ หนึ่งพัน ล้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาษีหยาดเหงื่อแรงงานของทุกท่านเท่านั้น มากไปกว่านั้นในเชิง มืออาชีพความเป็นอาชีพไม่ใช่แค่รักหรือผูกพันในแง่ส่วนตัวอย่างเดียวแบบ professional นี่เขาบอกว่าจังหวัดนี้จิ๋วแต่แจ๋วนี่จริงไหมครับพี่น้องชาวสมุทรสงครามครับ ก็บอกว่าจังหวัดเนี่ยเล็กที่สุดแต่ดัชนีความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยสูงอันดับหนึ่งของประเทศไทย ผมก็บอกโอ้โห ต้องไปดูหน่อยแล้วว่าถ้าเป็นอบจ.ของพรรคประชาชนขึ้นมาเนี่ยมันจะเค้นประสิทธิภาพของจังหวัดจิ๋วแต่แจ๋วอย่างสมุทรสงครามได้ยังไง เขาก็บอกว่าโอเคชื่อคุณเก่งนันทิยาเอาโบชัวมาให้ผมอ่านผมปิดหน้าแกไว้ผมปิดชื่อแกไว้ วิศวกร เอส ไอ ไอ ที ที่ธรรมศาสตร์เป็นอุตสาหการแล้วก็ไปอยู่นิวยอร์กอยู่แป๊บหนึ่งเอ๊ะ ประวัติแบบนี้มันคุ้นๆนี่มันธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสองนี่นะ ถ้าเอาหน้าธนาธรใส่เข้าไปในเบอร์นี้นี่คือคุณนันทิยาเลยนี่คือประวัตินี่คือประสบการณ์ของคนที่จะมาเป็นนายกอบจ.คนสมุทรสงคราม ขอบคุณมากลูกฝากนะแป๊บนึง พี่คนนี้ ก็บอกว่าคนนี้นี่พูดง่ายๆเฮ้ยเก่งนันทิยานี่โอเคขอบคุณเก่งนันทิยานี่จะเป็นแบบไหนนะนายกอบจ.ผมบอกคนนี้ธนาธรภาคผู้หญิงธนาธนาธรภาคสองแกเรียนวิศวะ เอส ไอ ไอ ที แบบเดียวกับธนาธรมาไปอยู่นิวยอร์กมาสองปีแบบธนาธรคล้ายๆกันเลยทั้งบริหารก็ได้เป็นวิศวะก็ได้ถ้าใครอยากจะมาเค้นมาเร้นเอาประสิทธิภาพออกจากงบประมาณทำให้มันโปร่งใสแบบนี้ต้องใช้วิศวกรแบบนี้ คราวนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วเออน่าสนใจไว้ธนาธรสองกับจังหวัดจิ๋วแต่แจ๋วจังหวัดเล็กๆที่มันมีศักยภาพสูงดัชนีความมั่นคงของมนุษย์สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่จนทำให้พิธาอยากจะมาเกษียณที่เนี่ยอยากจะมาใช้ชีวิตที่เนี่ยอยากจะมีบ้านที่สองอยู่ที่เนี่ย บ้านที่สองที่บ้านจริงๆนะเพราะว่าบ้านแรกผมยังไม่มีเมียครับไม่ต้องเลย เพื่อ ไอ โอ จะมาถล่มคู่แข่งจะมาถล่มบ้านที่สองหมายความว่าบ้านหลังที่สองที่ผมจะมาอยู่ เมียยังไม่มีใจเย็นๆ <laughs> พอได้อยู่ครับ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยน่าสนใจไปศึกษามาดูปรากฏจุดแข็งของที่นี่ที่ดัชนีความมั่นคงสูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่การศึกษาอยู่ที่เด็กๆเขาบอกว่าที่นี่ไหนขอเสียงเด็กม.ปลายหน่อยสิไหนเราขอเสียงมีเด็กม.ปลายมาไหมโอ้โหม.ปลายเพียบเลย <laughs> ไม่ยอมแก่นะจังหวะนี้นะ <laughs> ม.ปลายเขาบอกว่าเด็กที่นี่สอบโอเน็ตได้อันดับ top ห้าของประเทศไทยก็เด็กสมุทรสงครามนะ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของอาหารของทรัพยากรก็อยู่ที่นี่นะเพราะฉะนั้นคุณต้องการนายกอบจที่สามารถเค้นประสิทธิภาพงบประมาณสี่ปีพันล้านนี่ต้องเอาให้มันออกมาให้ขับศักยภาพออกมาให้มันเยอะที่สุดเหมือนอย่างที่วิศวกรทั่วไปต้องทำอ่ะพี่น้องประชาชนถามต่ออ่ะเข้าใจละ จะทำยังไงต่อผมก็บอกอย่างนี้เลยไอ้สอเสือที่อยู่ในสมุทรสงครามนั่นน่ะ สองสอเสือคือทันสมัย และมีเสน่ห์ ภาษาปากีสเขาเรียก high tech กับ high touch high tech กับ high touch ทั้งทันสมัยเอา tiger ด้วยใช่ไหมพี่เอาตามตามตามพี่เลยพี่ high tech high touch ทันสมัยและมีเสน่ห์หมายความว่ายังไงครับการศึกษาที่นี่ดีอยู่แล้วที่นี่มีประวัติศาสตร์ที่ดีมีการท่องเที่ยวที่ดีผมอยากให้มันทันสมัยมากขึ้นอีกหน่อยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่อยากจะดูประสบการณ์อยากจะไปดูวัดเรามีอุทยานรอสองที่ดีอยากให้พี่เก่งเอ้ยพี่เก่งนันทิยาเนี่ยเอา augmented reality เอา virtual reality ที่เหมือนอยู่ในโบชัวพี่น่ะเอามาแล้วเวลานักท่องเที่ยวเวลาใครมาดูที่นี่คือเมืองแห่งการท่องเที่ยวให้เห็นมันออกมาเลยว่าสมัยก่อนหน้าตามันเป็นยังไงได้ข่าวว่ากฎหมายอย่างสุราชุมชนผ่านแล้วเนี่ยลิ้นจี่ที่นี่เนี่ยมะพร้าวที่นี่ผมอยากทำให้กลายเป็นเหล้าชุมชนเพื่อที่จะเวลานักท่องเที่ยวของพี่พามาแล้วเนี่ยเขาจะได้ใช้เงินเยอะๆเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตรลิ้นจี่ที่นี่ดีมะพร้าวที่นี่ดีกลายเป็นเหล้าน้ำตาลโตนดกลายเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจทำให้คนมาเที่ยวปุ๊บอยากจะใช้เงินมากขึ้น นี่ฮะทั้งทันสมัยแล้วก็ทั้งมีเสน่ห์การศึกษาที่นี่ top ห้าอยู่แล้วอยากให้เขาเอา STEM education เอา เอ ไอ มาใส่เอา Machine Learning ใส่แล้วอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเลือกเขานี่ไม่ได้เด้งเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องได้สองเด้ง เพราะจะได้ผู้นำฝ่ายค้านที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคนที่เก่งเรื่องดิจิตอลมาช่วยเขาอีก เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องถ้าฟังแล้วบอกว่าโอเคพิธาคุณมาขอฉันเป็นครั้งที่สองครั้งแรกจัดให้ไปอย่างหนักๆแล้วครั้งที่สองขอจัดให้กับคุณเก่งนันทิยาอีกครั้งเพราะเขาคือธนาธรเวอร์ชั่นสอง และเขาจะทำให้สมุทรสงครามทั้งทันสมัยแล้วก็มีเสน่ห์มีทั้งเทคโนโลยี แล้วก็มีทั้ง มีเสน่ห์ที่ดีที่จะเอามาใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ดี สาธารณสุขก็ดี สิ่งแวดล้อมก็ดี เป็นวิศวกรหญิงที่จะมาขับประสิทธิภาพสมุทรสงครามให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไป ไม่มีวันลืมครับ ขอบคุณทุกท่านครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากครับ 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 ขอบคุณสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
Music.